สวัสดีค่ะ วันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง คุณลุงเมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระกี่รูป
ใส่บาตรพระวัดหนองหัวหมูหนึ่งลูก แล้วก็ถวายภัตตาหารสามลูก
เป็นทั้งหมดสี่
สี่ลูก
แล้วก็มาแวะ ถวายภัตตาหาร พระวัดบ้านค่ายที่ศาล เอ่อศาลเจ้าแม่
เจ้าแม่ ครับ
บ้านค่ายนะคะ แล้วก็คุณลุงแดงใส่เอ่อทำบุญตู้ไป
สองร้อย
สองร้อยบาทนะคะ วันนี้ได้ร่วมบุญกับ วัดบ้านค่ายไปเนื่องจากวัดบ้านค่ายทำบุญเดือนสามใช่ไหมคะ ทำบุญเดือนสามทุกปีอยู่แล้วเขาก็จะทำที่ศาลเจ้าแม่ ก็ทำในวันแห่งความรักนะคะ ส่งมอบความปรารถนาดีมาให้อ่าต้องพูดอย่างนี้ป้าตากับคุณลุงแดงส่งความปรารถนาดีจากใจมาให้ในวัน วันนี้วันอะไรคุณลุงแดง
วันแห่งความรัก
วันแห่งความรักนะคะ นั่นแหละ แล้วก็บอกว่า ก่อนที่จะรักใครเราต้องรัก
ตัวเราเอง
รักตัวเรา ก่อนที่จะให้ใครกอดเรา เราต้องกอดตัวเองเป็น
ตัวเราเอง
จำไว้นะคะ แล้วเมื่อมีความรัก ต้องไม่มีความลับซึ่งกันและกัน ถ้ามีความลับซึ่งกันและกัน นั่นไม่ใช่ความรัก จำไว้เลยนะคะ วันนี้สายอีกแล้ว เพราะป้าตาจะแวะไป เอาเม็ดฟู่ ที่มาละลาย น้ำดื่ม ตอนเช้า เดี๋ยวเราดูถนนดีกว่าเนอะ รับยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคุณลุง อันนี้เรียก ตลาดไม่
ตลาดไผ่ล้อม
อันนี้คือไผ่ล้อมใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือ อันนั้นค่ะ ถ้าตรงไปนั่นก็จะเป็นศาลหลวงเตี่ย อ่า ถนนเส้นนี้เขาจะเรียก เอ่อ
ตลาดซอยร้อยปี
ตลาดร้อยปีอ่า นี่นี่สมัยก่อน เอ่อ ตึก ตึกเนี่ยสมัยก่อนเป็นในนี่นะคะ เป็นธนาคารทหารไทย
ธนาคาร
และตรงไปนั่น ตรงไปทางนู้นก็เป็น บ้านเก่าของคุณลุงนะคะ ตอนนี้ เอ่อ คุณลุงยกให้โหน่งแล้ว ก็ เมื่อก่อนป้าตามาทำ ขายขนมจีนสอทิพวารีที่นี่ ให้เขาไปก่อน เอาค่ะ เขารถเล็กเข้าไปได้ ขนมจีนสอทิพวารีเมื่อก่อนเราขายตรงนี้เนาะ
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือ ชุมชนนะเขาเรียกชุมชน
อ่าถนนสายนี้มันถนนสายหลังหลังตลาด
ชุมชน อันนี้หลังตลาด ชุมชน รุ่นรุ่นคุณลุงก็
แต่รถเขา
แก่ไม่เอาแล้วค่ะ แก่ไปหมดแล้วนะรุ่นที่มาแทนที่นี่ก็คือเด็กรุ่นใหม่และรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว ใช่ไหมขนาดรุ่นลูกนี่ก็ถือว่าแก่แล้วนะเพราะว่าไอ้โหน่งไอ้หนึ่งนี่ก็จะห้าสิบอยู่แล้วนะ ใช่ไหม
ลมหายใจจากแล้วเนี่ยโอ้
เออ รุ่นคุณลุงนี่ก็เหลือไม่กี่คนแล้วนับเขาเรียกว่า เหลือนับได้ใช่ไหมใช้คำว่าเหลือนับได้ แล้วก็เออรุ่นรุ่นลูกนี่ก็ห้าสิบกันขึ้นแล้วนะ หนึ่งกระโหนงนี่ก็จะห้าสิบอยู่แล้ว รุ่นเรานี่ต้องรุ่นหลานแล้วนะรุ่นอีกไหนก็รุ่นเหลน รุ่นลือ โอ้และขวามือนี่ก็เป็น
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไทยนะคะ เนี่ยตรงไปอันนี้เขาเรียก สมัยก่อนเขาเรียกเอ่อสี่แยกธกสเก่า
อ่า
นะ ป้าตาเรียกสี่แยกธกสเก่าเนี่ย จับให้มั่นคั้นให้ตายคุณลุงกำลังจะผ่าไฟแดงไหม
ไม่พา
โอเค นี่แหละ เมื่อกี้เอ่อ มีโทรศัพท์เข้ามาตกใจเลย เขาบอกว่าป้าตาคุณยายพอมีเบอร์โทรศัพท์ป้าตาต้องพูดคำว่าว่าไง แล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วเขาบอกสวัสดีค่ะนี่โทรมาจากโรงพยาบาลเฮ้ยใครเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
โรงพยาบาลระยอง
โทรมาจากโรงพยาบาลระยอง ว่าไง แล้วเขาบอกว่าพอดีจะขอเลื่อนนัดคุณสมบัติทิพย์วารีนะคะ จากวันที่ยี่สิบหกมีนาเป็นวันที่ห้ามีนานะคะ ก็เลยบอกได้เลย ตกใจเนี่ยพอบอกลง
เนี่ยเนี่ยเขาต้องโทรศัพท์เขาต้องแบบแบบนี้
อืม
เขารายงานตัวเลยว่าว่าเขาโทรจากไหน
ใช่
มันต้อง
ตอนนี้ป้าตาบอกตรงเลยฮะตอนนี้ป้าตาเนี่ยทำรายชื่อของเบอร์โทรศัพท์ต่างๆเนี่ย ไม่มี ไม่รู้ไปทำอะไรแหละ คือคือเอางี้ดีกว่า ไปกดอะไรก็ไม่รู้หายหมดเลยเสร็จแล้วทีนี้พอคนโทรมาหาป้าตานะ ถ้าเป็นคนที่รู้จักป้าตาหรือคุณลุงแดงต้องรีบแจ้งชื่อเลยสวัสดีป้าตาหนูอ่าชื่อนั้นชื่อนี้นะเฮ้ยไม่ได้สิ ใช่ไหมเดี๋ยวมันมามาอำอีกละจำได้ไหมใคร
อ่า
ต้องบอกชื่อพอบอกชื่อบอกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป้าตาจะทวนกลับไปเองว่าใช่อันนี้ไหมอันนั้นไหมนั่นแหละแล้วก็บอกแต่ถ้าเกิดเงียบเงียบนี่แปลว่า พอเงียบอึดใจป้าตาจะวางหูทันทีเลย หรือไม่ก็จะกรี๊ดดังๆ <laughs> จนอีนั่นมันด่า เอามันเงียบป้าตาก็เลยกรี๊ดพอกรี๊ดเสร็จมันว่าเลยนะ
อยู่
อีควาย โอ้ยมันโทรมาคุยกับควายนี่เออมันไม่ได้โทรมาคุยกับคน ก็เลยบอกเออเนี่ย เฮ้อ คนเรามีเรื่องให้สนุกทุกวัน แดดเปรี้ยงเลยนะคะ เช้านี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ
อากาศเย็น
แล้วขณะนี้คุณลุงแดงก็ใส่เสื้อหนาว
ไม่รถแอร์รถเย็น
ขับรถส่วนป้าตาชื่นใจมากเลยป้าตาชอบ กลางคืนคุณลุงแดงเขาตื่นมาเขาก็กลัวป้าตาเนี่ยจะจะหนาวเขาก็ปิดพัดลมเพราะป้าตาจะเปิดพัดลมจอตัวเองอ้อ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับ Apple Star ที่มีชื่อจากไอ้เจ้าเอิร์ธสดชื่น
อ่า
มันไปกินมาแล้วก็ทำให้ป้าได้รู้จักผลไม้ชนิดนี้ อ่าเขาเรียก Apple Star แต่คนที่นำมาถวายเขาบอกว่าหมากเปิ้ลนม
อ่าไม่ใช่
คือจริงๆแล้วก็คือคล้ายๆลูกหมากแต่เป็นแอปเปิลนม ผ่าออกมาแล้ว
เป็นผลไม้ทางภาคอีสาน
เออ เออ ป้าตา เดี๋ยวป้าตาต้องบอกก่อนนะคะผ่านตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณจะนำผลไม้อะไรมาให้ป้าตาถวายพระ กรุณา กรุณาทำมาให้เรียบร้อย เพราะว่าเมื่อเช้าป้าตาตื่นมา ตีสามเพื่อมาล้างผลหมากรากไม้แล้วก็ ผ่าเป็นวงเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็เข้าตู้เย็น
เขามีเทคนิคในการผ่านะผ่าต้องหมุน
ผ่าเสร็จแล้วต้องหมุนป้าตาไม่ได้ผ่าเสร็จแล้วหมุนแต่ป้าตาผ่าเป็นรูปวงกลมแล้วก็ เอ่อเฉพาะของท่านพระครูแหละที่ผ่าแล้วหั่นแต่เราไม่หมุนเราหมุนไม่เป็นเราก็เลยทำทำเป็นแซะออกมา คล้ายๆอะไรนะคุณลุงแดง
หมุนแล้วจะเป็นรูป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 ดาว
เมล็ดเขาคล้ายเม็ดน้อยหน่าเออ
ไม่นาอ่า
เนื้อเขาจะเราชิมไปนิดเดียวเองนะคะเพราะว่าหวานมาก ซึ่ง ผลไม้หวานมาก เป็นปัญหากับผู้ที่เป็นไตและก็เป็น เบาหวาน ซึ่งเราก็ทานไม่ได้ เอาเพลงชิมให้เป็นคล้ายๆแบบ
แล้วจะมีน้ำนมขาวๆออกมาไม่ใช่ยางนะตอนนั้นกินอร่อย
อืม เนี่ย แล้วก็จะเจอคนที่เขาทักทายป้าตาแหละเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์เขาก็ยิ้มให้แล้วก็แบบบางทีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะบางทีเรา เขาอาจจะเห็นเราในเฟซหรืออาจจะเห็นเราในในนี่เห็นเราตามเส้นทางที่เราขับรถอ๋อคุณพี่คนนี้คือพี่ที่ขาย
ใช่
ขายกับข้าวตรงนี้
อ่า
เออนั่นแหละแล้วก็ต้องต้องเนี่ยก็จะทักทายกัน รู้สึกดีนะคะถ้าเกิดเรามีคนมาทักทายเราอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราไม่ ไม่อ้างว้าง ยังมีคนรู้จัก <laughs> ไม่ใช่รู้จักในทางที่ไม่ดีนะรู้จักในทางที่ดีบางคนก็จะบอกโอ้เห็นลุงกับป้าใส่บาตรทุกวันก็เลยบอกว่ายังมีแรงค่ะ ยังมีแรงใช่ไหมคุณลุงแดง
ใช่
เรายังมีแรงนะถ้าเกิดวันใดไม่มีแรงเราก็จะไปนิมนต์พระ มารับบาตรเราที่บ้านเพราะอย่างน้อยหนึ่งวัดบ้านค่ายเนี่ย ก็ นงเยา
เดินผ่านอยู่แล้ว
นงเยา
อ่า
รถอะไรนะ รถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อย่างน้อยวัดบ้านค่ายก็เดินผ่านบ้านเราอยู่แล้ว ก็จะนิมนต์ท่านมารับบาตรในบ้าน เนี่ย แล้วป้าตาวางแผนอนาคตไว้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็วันพระก็จะให้ท่านพระครูส่งพระมาเทศน์หรือให้เรารับศีลที่บ้าน นะ โอ้ สบายสบาย แค่เนี้ย ในชีวิตของเราเนี่ย รับศีล แต่ถ้าแก่ตัวแล้วไปไหนไม่ได้นี่ก็จะถือศีลแปดเลยนะ เพราะว่าง่าย แล้วก็ได้บุญมาก เพราะถ้าไปไหนมาไหนมันก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไร ยังวุ่นวายอยู่เนาะ อยู่บ้านกันเนี่ยอ๋อ แล้ววันนี้ป้าตาก็บอกบุญกับบอกบุญในวันแห่งความรักไปว่า เอ่อ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ผ้าป่าเก้าวัด เอ่อ ในวันขึ้นสิบค่ำเดือนห้า
ตรงกับวันที่อะไร
หมอเบิ้มจะทำบุญขึ้นสิบค่ำเดือนห้าทุกปีนะคะ ทุกปีเลย ก็จะมีบุญ เอ่อ ผ้าป่าเก้าวัด
ตรงวันที่เท่าไหร่นะ
ตรงกับวันที่ สิบแปด เมษา
อ่า
บอกบุญไว้แต่เนิ่นๆเลยค่ะ ไปร่วมติดพุ่มผ้าป่ากัน เอาสักพุ่มละยี่สิบบาทเนี่ย ใครศรัทธาขนาดไหนก็แล้วแต่เลยมาร่วมบุญกับป้าตาและคุณลุงแดงกันนะคะ เอ่อนำไปสร้างสาธารณประโยชน์แก่วัดเนี่ย บูรณะปฏิสังขรณ์สร้างศาลาสร้างต่างๆเนี่ย
แต่นี่อยู่อยู่ในเขตเมืองแกลงนะ
ร่วมกัน ใช่ แต่เป็นในในเพิงแกลงนะคะ เพราะว่าป้าตาก็มาพึ่งใบบุญหมอตอนที่ป้าตาเดินไม่ได้ ป้าตากับคุณลุงแดงนะ มันเลยวัยของความรักที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกวันนี้เราอยู่กันเนี่ย ถามว่าเรารักกันไหม เรารักกันนะคะ แต่เรามีความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันมากกว่าเดิมในทุกๆวันนะคะ ใช่ไหมคุณลุงแดง
อ่า
ต้องถามว่าคุณลุงแดงยังรักป้าตาเหมือนเดิมไหม
รัก
พูดเสียงรักของคุณลุงแดง ไม่ชัดถ้อยชัดคำเหมือนความเหมือนคำว่ารักของป้าตาเลยเห็นไหมถึงบอกว่า
ไม่
เรายังมีความห่วง
รักและห่วงใย
เอ่อห่วงห่วงหาทุกคืนคุณลุงแดงบอกว่าต้องห่มผ้าให้ตลอด คือป้าตาเป็นคนนอนเปิดพัดลมนะห่มผ้าก็จริงอะแต่เดี๋ยวก็ตะถีบผ้าออก และถามว่าทำไมขาบางทีอะคุณลุงแดงบอกขามันไม่น่าจะหายหรอก เพราะว่านอนนอน <laughs> นอนขาขาไม่ตรงอ่ะ นอนขาขางอขาพับ ขาขาไม่เรียบร้อยอ่ะ ก็เลยบอกว่า เนี่ยมันเป็นความห่วงใยนะคะ คนเราอยู่ด้วยกันมันต้องมีความห่วงใยหนึ่งความรักประกอบด้วยอะไรคุณลุงแดง เมตตา ใช่ไหมคะ เมตตากันและกัน ห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุดคืออะไร อภัยให้กันและกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ป้าตาก็ต้องบอกทุกคนว่าถ้าชอบ ก็ขอคนละหนึ่งผู้ติดตามนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ป้าตากับคุณลุงแดงด้วย แล้วก็ฝากสินค้าที่ป้าตามีนำเสนอให้เนี่ยเผื่อใครนึกได้ว่าป้าตาขายอะไรบ้างก็ติดต่อมาได้นะคะ รายได้จากคุณร่วมบุญกับเราทุกวันเลย ตอนนี้คุณลุงแดงจะแข่งกับซาเล้งและ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ป้าตาก็ต้องกล่าวกับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ